สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เรามาทำป้ายแบบที่มี QR Code และสามารถใช้โทรศัพท์มือถือสแกนข้อมูลได้เลยครับ โดยใช้โปรแกรม Google Slides ซึ่งสามารถใช้ได้ฟรี เพียงแค่มี Account Gmail ก็สามารถเปิดเบราว์เซอร์เข้าไปใช้งานได้เลยครับ เปิด ยู อาร์ แอล เข้ามาที่โปรแกรม Google Slides สร้างสไลด์ใหม่ Google Slides จะไปที่หน้าสไลด์เปล่า สำหรับคลิปนี้จะทำแบบง่ายๆ โปรแกรมใช้ไม่ยากครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษสามารถเปลี่ยนภาษาได้ครับ ตอนนี้เมนูเป็นภาษาอังกฤษ กดปุ่ม Google Account Manage Your Google Account ไปที่ Data and Personalization เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีให้เปลี่ยนภาษา กดเปลี่ยนภาษา และกดลูกศรให้ภาษาไทยขึ้นมา ถ้าไม่มีภาษาไทย ต้องกดเพิ่มภาษา และเลือกภาษาไทย จะมีภาษาไทยขึ้นมา กดลูกศรขึ้นให้เป็นภาษาหลัก จากนั้นไปที่หน้าสไลด์ กดปุ่ม Refresh หน้าครั้งหนึ่งครับ Google Slides จะเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทย ก่อนอื่นก็เข้าไปตั้งชื่อที่ด้านบน จะสังเกตว่าตอนนี้ป้ายเป็นลักษณะแถบแบนๆยาวๆ สามารถตั้งค่าหน้ากระดาษให้เป็นแบบมาตรฐาน เหมือนที่ปริ้นในกระดาษ เอ สี่ ได้ครับ ตั้งให้เป็นมาตรฐาน สี่ต่อสาม ตอนนี้จะเป็นเหมือนหน้ากระดาษปกติ ก่อนอื่นก็จะลบช่องนี้ออก จะเหลือเป็นแผ่นกระดาษเปล่าๆ ว่างๆอยู่ครับ มาสร้าง QR Code สำหรับเบอร์โทรศัพท์กันครับ เปิด ยู อาร์ แอล เว็บสำหรับสร้าง QR Code จะมีลิงก์ให้อยู่ในรายละเอียดคลิป ในตัวอย่างจะใช้เว็บนี้ครับ เพราะมีออปชันให้เลือกสร้าง QR Code สำหรับเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งเราสามารถใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไป และจะสร้างเป็น QR Code มาให้ครับ เลือกไปที่เบอร์โทรศัพท์ ใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไป ด้านขวาจะเป็น QR Code เบอร์โทรศัพท์ตามที่เราใส่เข้าไป สามารถดาวน์โหลดมาที่เครื่องได้ครับ กดปุ่ม Save ใส่ชื่อไฟล์ Name ที่ต้องการ เลือกเป็น พี เอ็น จี และกด Save ระบบจะดาวน์โหลด QR Code และเซฟไว้ที่เครื่อง จากนั้นนำไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาวางไว้ที่เดสก์ท็อป เราจะนำ QR Code ที่ดาวน์โหลดมาใส่ในสไลด์ โดยการลากไฟล์ QR Code มาวางไว้ที่สไลด์ Google Slides จะนำ QR Code มาใส่ให้ในสไลด์อัตโนมัติครับ สามารถจัดรูปหน้าเลื่อนไปมาหรือเพิ่มลดขนาดได้ครับ ลองใส่ข้อความจัดหน้าตามที่ต้องการครับ นอกจากจะสร้างเบอร์โทรศัพท์แล้ว ก็ยังสามารถใส่ ยู อาร์ แอล ไปที่ลิงก์ที่ต้องการ หรือข้อความต่างๆได้ครับ ใช้ไม่ยากครับ ถ้ามีปัญหาในการใช้งาน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ มาดูชนิดกระดาษที่ใช้กันครับ ป้ายแผ่นนี้ติดที่หน้าประตูไร่ ตากแดดตากฝน เลยจะใช้แผ่นพลาสติก พี วี ซี สำหรับเครื่องพิมพ์เลเซอร์ ไม่ใช่แบบกระดาษเคลือบกันน้ำ เพราะจะเป็นแค่หมึกที่ไม่ละลายน้ำ แต่ตัวกระดาษยังละลายน้ำได้อยู่ ถ้าจะใช้ภายนอก ตากแดดตากฝน ต้องใช้แบบที่เป็นเนื้อพลาสติก พี วี ซี ราคาจะแพงกว่า ราคา ยี่สิบ แผ่นประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบถึงหกร้อย บาท จากร้านในอินเทอร์เน็ต ที่ใช้อยู่ ซื้อมาจาก Shopee ราคา ยี่สิบ แผ่น สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไม่รวมค่าส่ง ที่อาจจะส่งฟรีตามโปรโมชั่นแต่ละช่วง อาจจะมีถูกกว่านี้ต้องลองหาดู มีลิงก์ให้อยู่ในรายละเอียดด้านล่าง และเน้นว่าตัวกระดาษต้องเป็นเนื้อพลาสติก ที่ใช้กับปรินเตอร์ที่ใช้อยู่ได้ แบบเลเซอร์หรือ inkjet จะไม่เหมือนกัน แบบเลเซอร์ เนื้อพลาสติก ต้องทนความร้อนตอนปริ้นได้ แบบ inkjet ต้องให้หมึกพิมพ์ติดบนกระดาษได้ เวลาเลือกซื้อต้องระวังให้ดี สั่งพิมพ์โดยไปที่ไฟล์ กดพิมพ์ และจัดหน้าสำหรับพิมพ์ออกทางปรินเตอร์ เลือก More Setting หรืออาจจะแตกต่างกันตามแต่ละเครื่อง เลือกให้เต็มแผ่นกระดาษ จากนั้นสั่งปริ้นมาติดป้ายกันครับ วันนี้จะติดสองแผ่น แผ่นนี้ติดไว้ประมาณสองเดือนแล้วครับ สังเกตว่าตากแดดตากฝน ป้ายก็ยังแข็งแรงดีอยู่ครับ เนื้อเป็นพลาสติก ไม่ขาดง่ายครับ ป้ายนี้จะติดไว้ตรงนี้ วิธีใช้ ใช้โทรศัพท์มือถือ เปิดกล้อง และสแกน QR Code ได้เลยครับ